ดีครับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับของครูนกเอี้ยงนะครับวันนี้ครูนกเอี้ยงนะครับอยู่บ้านนะครับกับสุดหล่อหันหน้ามาหน่อยบ๊ายบายหน่อย ร้านมาส่ง มาขนของขึ้นบ้านช่วยนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ บ่อนะครับบ่อบ้านครูนกเอี้ยงนะครับบ้านครูนกเอี้ยงเองนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ ก็ มาคุยนะครับต่างๆนะครับสัพเพเหระนะครับเรื่องปลานะครับ สังเกตไหมครับว่าปลาบ้านครูนกเอี้ยงนะครับ น้ำจะใสแล้วก็จะร่าเริงนะครับเหตุผลเพราะว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับคนไหนจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับก็ต้องเลี้ยงน้ำในบ่อให้เป็นนะครับการเลี้ยงน้ำในบ่อปลาคาร์ฟให้เป็นนะครับก็คือ 1บ่อก็ต้องมีขนาดลึกกว้างพอประมาณนะครับ2นะครับองค์ประกอบในบ่อก็ต้องมีพื้นที่ของบ่อแล้วก็สัดส่วนที่เป็นช่องกรองนะครับ คำว่าบ่อแล้วก็ช่องกรองก็ต้องมีองค์ประกอบคำว่าสะดือบ่อแล้วก็ skimmer นะครับสะดือบ่อก็เอาไว้ผันน้ำเข้าช่องกรองนะครับ skimmer ก็เอาไว้ผันน้ำเข้าช่องกรองแต่สะดือบ่อจะเอาไว้ผันน้ำส่วนที่เป็น น้ำนะครับก้นบ่อนะครับตะกอนต่างๆนะครับส่วน skimmer นะครับจะเอาไว้รีดผิวน้ำนะครับเวลามีฟองอากาศเวลามีตะกอนที่มันลอยอยู่ในผิวน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นระบบการผันน้ำของเรานะครับก็จะมีทั้ง ใต้บ่อแล้วก็ผิวน้ำนะครับเราถึงจะได้ น้ำใสนะครับใสเหมือนตาตั๊กแตนนะครับน้ำใสอย่างเดียวไม่พอนะครับเราก็ต้องทำเป็นน้ำวนนะครับเราต้องทำเป็นน้ำวนแบบนี้นะครับ น้ำนี้ไม่ใช่น้ำเปิดเพิ่มนะครับแต่เป็นน้ำวนในบ่อนะครับ น้ำที่วนในบ่อนะครับเกิดจากน้ำที่อยู่ในบ่อเข้า skimmer แล้วก็สะดือบ่อไปในช่องกรองแล้วเราก็ ชักน้ำจากช่องกรองวนมาที่บ่อปลานะครับมาทิศนี้อีกครั้งนะครับ การเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับหนึ่งเลี้ยงน้ำได้แล้วนะครับแล้วก็ ทีนี้นะครับเมื่อมี ช่องกรองมีระบบการวนน้ำแล้วนะครับการเปิดน้ำนะครับการเอาน้ำออกการเพิ่มการเอาน้ำเก่าออกการเพิ่มน้ำใหม่ก็สำคัญนะครับเพราะอะไรเอ่ยนะครับ เพราะการสะสมหมักหมมของขี้ปลานะครับมันจะทำให้เกิดแอมโมเนียไนเตรตนะครับแล้วก็เป็นมลภาวะเป็นมลพิษให้กับปลาปลาจะเครียดผิวจะไม่สวยปลาจะไม่โตแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคนะครับ แต่ครูนกเอี้ยงนะครับก็ได้ มีข้อมูลนะครับมีข้อมูลนะครับเราเลี้ยงปลามา8 ปีเราเพิ่งรู้ปีที่8นะครับว่าถ้าปลาอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยนะครับปลามันจะปล่อยฟีโรโมนบอกกันว่าเอ้ยมึงห้ามโตนะอะไรประมาณนี้นะครับมันจะบอกฟีโรโมนบอกกันแต่เราจะทำการลวงปลาโดยการเห็นท่อสีฟ้าๆไหมครับเห็นสายยางสีฟ้าๆไหมครับ เราเปิดน้ำนะครับ เพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้น้ำมันล้นออกจากบ่อนะครับหนึ่งเราจะได้น้ำใหม่นะครับ สองน้ำใหม่ก็จะมาเจือจางละลายฟีโรโมนที่ปลามันปล่อยบอกกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผิวปลาจะใส ปลาจะร่าเริงนะครับแล้วปลาก็จะไม่เป็นโรคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องกลเม็ดเคล็ดลับนะครับสำหรับการให้อาหารนะครับ คุณสามารถให้นะครับได้วันละ5 ครั้งนะครับวันละ7 ครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ เราสังเกตดูพฤติกรรมของปลานะครับ ถ้าปลาว่ายวนไปเวียนมานะครับเป็นกลุ่มๆแสดงว่าปลาเป็นปกติปลาร่าเริงสดชื่นแจ่มใส แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับไปหลบมุมหรือ โผล่ หรือว่าเอาหัวไปมุดอยู่ที่ท่อออกซิเจนหรือตรงที่น้ำตกน้ำกระเซ็นนะครับแสดงว่านางเริ่มป่วยนะครับคือปลาคาร์ฟเป็นปลาสังคมถึงแม้ว่าจะว่ายขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วก็วนหัวกลับมาในกลุ่มเหมือนเดิมแต่ถ้าปลาตัวไหนว่ายออกหนีเพื่อนนะครับแล้วอยู่นิ่งๆนะครับตามฟองออกซิเจนนะครับตามจุดน้ำทิ้งแสดงว่านางเริ่มป่วยนางเริ่มมีอาการไม่ดีอาจจะมีเรื่อง ไวรัสปรสิตหรือเป็นแผลหรือเป็นโรคนะครับเราก็ต้องรีบตักออกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับตั้งแต่คุณนกเอี้ยงทำ น้ำล้นแล้วก็พยายามล้างช่องกรองอาทิตย์ละครั้งนะครับคุณนกเอี้ยงจะไม่มีเรื่องปรสิตเรื่องปลานอนก้นบ่อนะครับปลาจะสดชื่นแจ่มใสนะครับแล้วก็ เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับสังเกตดูนะครับเราสามารถมองเห็นได้จนถึงพื้นบ่อเลยนะครับ เลี้ยงปลานะครับต้องเลี้ยงน้ำเป็นด้วยนะครับ อันนี้ว่ากันไปนะครับส่วนใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลานะครับสามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ Facebook ครูนกเอี้ยงวิทยากรกระบวนการหรือ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นี้ก็ได้นะครับขอบคุณครับ